กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของเกาะกระแสโลกนะครับช่วงนี้ไปที่กรุงมอสโกในประเทศ Russia
ค่ะพูดถึงเมืองเมืองนี้นะคะก็เป็นอีกเมืองหนึ่งในทวีปยุโรปค่ะที่มีผู้คนหันมาขี่จักรยานเป็นการเดินทางกันมากขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่าต้องการจะหลีกหนีนะคะสภาพการจราจรที่แออัดเหลือเกินภายในใจกลางเมืองแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาพบคือหลายคนลงความเห็นเลยว่าการขี่จักรยานเมืองนี้เนี่ยไม่ปลอดภัยเอาซะเลยค่ะ
ครับส่วนใหญ่นั้นจะประสบปัญหาเรื่องของการเดินทางแม้ว่าอากาศจะดีนะฮะแต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างยิ่งในกรุงมอสโกเนื่องจากว่าที่มอสโกรถติดเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ได้มีช่องทางที่สำหรับคนที่ขี่จักรยานขี่โดยเฉพาะนะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกรุงมอสโกเนี่ยเขากำลังพยายามจะแก้ปัญหาโดยการสร้างทางจักรยานขึ้นให้ทั่วทั้งเมืองนะฮะเพื่อให้ผู้คนนั้นหันมาขี่จักรยานกันมากขึ้นแล้วก็ลดเรื่องของปัญหารถติดแต่ทว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะต้องรอกันไปอีกนานทีเดียวกว่าที่จะมีช่องทางการจราจรโดยจักรยานโดยเฉพาะเนี่ยแล้วเสร็จครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ประชาชนในกรุงมอสโกนะคะส่วนใหญ่แล้วชอบที่จะขี่จักรยานไปที่เมืองค่ะเนื่องจากว่าต้องการจะหลีกหนีความแออัดบนท้องถนนค่ะและการขี่จักรยานเนี่ยก็สามารถหลบหลีกแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างดีแต่ว่าทุกคนค่ะต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าการขี่จักรยานเมืองนี้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเลยค่ะแล้วก็ที่นี่เนี่ยไม่มีทางสำหรับจักรยานโดยเฉพาะเอาไว้บริการประชาชนหากจะใช้จักรยานจริงๆก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ไม่เหมือนกรุงเทพนะกรุงเทพเรามีช่องทางจักรยานมาพอสมควรแล้วนะฮะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่เพียงพอเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ซึ่งความเห็นของมาเรียยัสโนวานะครับเป็นนักศึกษาวัย 20 ปีเป็นหนึ่งในผู้ที่มักจะใช้จักรยานนะครับในการเดินทางไป
Многие,
เรียนหรือว่าไป
начиная использовать велосипед, сразу заканчивают.
ทำธุระต่างๆเนี่ยก็บอกว่า
Нет
เธอต้องไปเรียนภาษาเยอรมันนะฮะที่เมืองที่ชื่อว่าเมืองเวียนนาและจากประสบการณ์เนี่ยซึ่งไป
велосипедных дорожек, нет спусков с тротуаров, люди не
ประสบการณ์ของเธอที่มีต่อเมืองต่างๆในทวีป
уступают дорогу.
อืม
ยุโรปเนี่ยเธอบอกว่าการขี่จักรยานในกรุงมอสโก
И хотя велосипед помогает объезжать пробки,
นั้นถือเป็น สิ่งที่ท้าทาย และก็
อืม
но все вышеперечисленное как бы очень тяжело.
เป็นสิ่ง ที่ต้อง ประสบกับเหตุที่อันตรายหลายต่อหลายครั้งเกือบที่จะถูกอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหลายครั้งนะฮะและก็ไม่เหมือนกับการขี่จักรยานตามเมืองต่างๆในทวีปยุโรปครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่อยากขี่จักรยานในเมืองนี้ค่ะหลายคนต้องขึ้นมาขี่บนฟุตบาทเลยเนื่องจากว่าเขาบอกว่าหลบคนง่ายกว่าหลบรถยนต์ค่ะแต่ว่าถ้าขี่บนทางเท้าแบบนี้นะคะก็ต้องระวังคนเดินด้วยโดยเฉพาะเด็กๆค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังรถที่จอดข้างทางเพราะว่าบางคนอาจจะเปิดประตูรถลงมาโดยไม่ระวังด้วยแต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างความลำบากให้กับผู้ที่เดินเท้าไม่ใช่น้อยค่ะเนื่องจากว่าก็ต้องระมัดระวังกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ครับพูดถึงการจราจรในกรุงมอสโกนั้นถือว่าแออัดเนี่ยระดับน้องๆกรุงเทพของเราเลยนะฮะเขาบอกว่า
อืม
รถติดเป็นเวลานานมากทีเดียว หากจะคำนวณเวลาการเดินทางจากในเมือง ในช่วงเวลาเร่งด่วนเพื่อที่จะเดินทางไปบริเวณชานเมืองเนี่ยจะต้องใช้เวลามากถึง
ค่ะ
3 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แล้วก็หากผู้ใช้รถนั้นจำเป็นมีการที่กำหนดมีการคำนวณเรื่องของระยะเวลานะครับในการเดินทางสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลาอยู่บนถนนเนี่ยเฉลี่ยถึง 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อืม ค่ะ อื ม
ซึ่งถึงเป็นตัวเลขที่เยอะทีเดียวนะฮะแต่ชาว Russia ส่วนใหญ่ก็กลับปรากฏว่ายังคงนิยมที่จะเดินทางด้วยการใช้รถส่วนตัวนะฮะมักจะนิยมซื้อรถ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับค่านิยมของคนไทยก็คือมักจะใช้รถส่วนตัวของตัวเอง
ค่ะ
ซื้อรถของตัวเองเพื่อแสดงถึงความมั่งคั่งของแต่ละคน
ค่ะก็เลยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลค่ะที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องการเดินทางเริ่มต้นจากการทำช่องทางสำหรับจักรยานเลยซึ่งรัฐบาลค่ะต้องจัดสรรงบประมาณประมาณ615ล้านบาทแต่ว่ากว่าจะสร้างทางจักรยานนะคะให้แล้วเสร็จทั่วทั้งเมืองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาถึง4ปีค่ะ
ในขณะที่พื้นที่ที่มีเลนสำหรับจักรยานแล้วนะครับก็คล้ายๆกับทางด้านของสวนรถไฟหรือว่าสวนลุมพินีบ้านเรานะฮะก็คือที่สวนสาธารณะกอร์กี้ปาร์คสวนสาธารณะชื่อดังในกรุงมอสโกเนี่ยเขาบอกว่ามีการทำช่องทางสำหรับจักรยาน
ค่ะ
แล้วก็ที่จอดรถจักรยานเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีการรณรงค์ให้คนในเมืองเนี่ยหันมาขี่จักรยานกันมากขึ้นโดยที่ผู้จัดการของสวนสาธารณะเนี่ยเขาก็บอกว่า
อืม
В первую очередь наша
อยากจะให้ รัฐบาลนั้นเร่งโครงการเรื่องของช่องทางจักรยานให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อเป็นการลด
задача доказать службам городским о том, что этот вид
ปริมาณการใช้รถยนต์ในเมือง
очень популярен
ซึ่งผู้คนนั้นก็จะ ไม่หันมาขี่
и его нужно развивать в городе для того, чтобы уменьшить
จักรยานอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งหากการบริหาร จัดการเรื่องของการขนส่งนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพ
количество машин.
ก็จะไม่เอื้อต่อการขี่จักรยานเรื่องของที่จอดเรื่องของช่องทาง
อืมถูกต้องค่ะ
และก็เรื่องของโครงการให้กับบ้านเราก็คืออย่าง Park and Ride นะก็สามารถขี่จักรยานไปจอดที่บริเวณต่างๆ
อืม
แล้วก็ขึ้นขนส่งมวลชนต่อไปได้
ค่ะและในอีก 4 ปีข้างหน้าค่ะเมืองมอสโกก็มีแผนที่จะเพิ่มช่องทางสำหรับรถจักรยานนะคะอีก 72 เส้นทางแล้วก็เพิ่มราวสำหรับจอดจักรยานอีกประมาณ 17,000 ราวค่ะซึ่งหากมีทางจักรยานนี้นะคะผู้ขับขี่ก็จะสามารถเพิ่มความเร็วในการขับขี่ได้ด้วยเพิ่มไปถึง 15 นะคะจุด5กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจำนวนผู้ที่ขับขี่จักรยานก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็น 144,000 คนภายในปี 2013 ค่ะ
เซอร์กี้ กาบาตอฟนะครับเป็นชาว Russia เป็นชาวกรุงมอสโกเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้รถจักรยานคนหนึ่งนะฮะก็แสดงความคิดเห็นว่ารัฐบาลนั้นจะต้องออกมารับรองเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางบนท้องถนนนะครับซึ่งจักรยานนั้นจะต้องใช้ถนนร่วมกับ
อืม
คนที่ใช้รถใช้ถนนต่างๆนะฮะซึ่งการขี่จักรยานแบบนี้เนี่ยจะต้องมีการออกกฎหมายควบคุมแบบเดียวกับการใช้รถบนท้องถนนเลยนะฮะเนื่องจากว่าการสร้างทางจักรยานสำหรับพิเศษจักรยานอย่างเดียวนั้นก็เป็นการแก้ปัญหาจราจรได้เพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นนะฮะหากรัฐบาลต้องการที่จะลดปริมาณรถยนต์ในเมืองจริงจังเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาเรื่องของการขนส่งในรูปแบบอื่นเรื่องของขนส่งมวลชนในเมืองให้น่าเชื่อถือผู้คนนั้นก็จะได้เกิดความไว้วางใจแล้วก็จะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวไปเองครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะพูดถึงค่านิยมของคนที่นู่นในการใช้รถยนต์ส่วนตัวนี่ไม่แตกต่างจากบ้านเราเลย
ใช่ครับ
คือบ้านเราเชื่อว่าหลายคนอยากหันมาขี่จักรยานเหมือนกันแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นปัจจัยแรกเลยที่ทำให้หลายคนก็ตัดสินใจไม่ขี่จักรยานดีกว่า
อืม นี่สะท้อนกรุงเทพยังไงอย่างนั้นเลยนะก็แล้วก็บอกว่าอ่านไปเนี่ยก็สะท้อนถึงตัวเองเลยกำลังจะตัดสินใจซื้อจักรยานอยู่แล้วเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราบรรยากาศดีเหมือนมอสโกก็ดีนะอากาศเย็นนะแล้วก็แม้ว่าจะมีอันตรายเนี่ยมอสโกจะบอกว่าน้องๆน้อยกว่ากรุงเทพเยอะนะฮะของเราเนี่ยอันตรายเนี่ยมากกว่าอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าจะสังเกตว่าเขาไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์มากเหมือนบ้านเรานะมอเตอร์ไซค์นี่เป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับจักรยานเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ยังไงเสียเนี่ยสงสัยไม่รอดต้องหาจักรยานถอยมาใช้สักคันหนึ่งแล้วนะ
อืม ถูกต้อง ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม ค่ะก็ดีเป็นการรักธรรมชาติไปในตัวด้วย
ครับช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเกาะกระแสโลกในช่วงของสีสันครับ